Kick.
ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับกระบะซิ่งนะครับผมเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับ กระบะ XL นะครับผม Ford Ranger XL นะครับเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับผม ปกติเราจะเห็นตัวสูงแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นตัวเตี้ยนะครับวันนี้จะพามาดูตัวเตี้ยนะครับผม ตัวเตี้ยนั้นมีแต่งอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าราคานะครับอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผม เป็นกระบะตัวเตี้ยที่สวยนะครับแล้วก็ถูกด้วยนะครับผมกระจังหน้านะครับ FORD ตัวนี้แล้วก็แต่งให้ฟรีนะครับ ของเดิมก็คือลูกค้าไปนะครับผม หรือจะแต่งสไตล์ไหนตามสไตล์ลูกค้าได้เลยนะครับผมใช้เงินออกรถน้อยนะครับแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ FORD เป็นตัวสีแดงนะครับผม ส่วนที่เราเปลี่ยนให้หนักๆครับจัดหนักให้นะครับก็คือล้อแม็กนะครับ ล้อ ครับเรามาดูที่ยางนะครับยางตัวนี้นะครับแม็ก จะเป็นแม็กขอบ18นะครับ แก้มยางนะครับ55ส่วนหน้ายางนะครับ255นะครับผม มันจะไม่ล้นออกจากตัวรถนะครับผมเราไม่ต้องติดซุ้มล้อนะครับผมตัวนี้ เครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ 2.2 ลิตรเกียร์6 สปีดนะครับ160แรงม้านะครับแล้วก็ใส่ฟิวส์กันสาดให้นะครับ คันนี้กระบะสายซิ่งเลยนะครับผมถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเปลือยกันชนท้ายนะครับ แล้วก็ใส่ชุดครอบนะครับดาบหลังนะครับ ให้นะครับ ที่เราไม่ใส่ชุดครอบตัวนี้นะครับผมเพราะว่าสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วย โคมไฟขนาดใหญ่นะครับไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับเป็นสีแดงตัดนะครับดูสวยนะครับถ้าใส่ชุดครอบไปมิติก็จะหายไปสีแดงก็จะหายไปนะครับผม ล้อแม็กลายสวยมากนะครับ อันนี้เป็นการตกแต่งให้ฟรีนะครับย้ำว่าการตกแต่งให้ฟรี คันนี้นะครับเป็นพี่ที่โชว์รูมนะครับอาจจะปล่อยรถในวันพรุ่งนี้พอดี ไม่เคยเห็น ตัวกระบะแคปเตี้ยนะครับมาแต่งสักทีก็เลยจะจัดลงคลิปให้นะครับผม สนใจนะครับรถยนต์ฟอร์ดโทรปรึกษาได้นะครับ คุยเงื่อนไขข้อเสนอนะครับ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่นะครับอยากจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับคุยกันได้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Kick.